Lovebug ค่ะใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ สามารถที่จะสะพายไปทำงานได้ทุกๆวันค่ะ เรามาดูช่องด้านในกันเลยนะคะ ช่องการทำงานนะคะ มีหูถือนะคะ ไว้แขวนหรือเกี่ยวอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสายสะพายเป้นะคะ ค่ะ ตรงด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นช่องซิปสองข้างนะคะ แล้วก็เพิ่มความเก๋มาคือมีช่องกระดุมแม่เหล็กอย่างนี้นะคะ สามารถใส่บัตรใส่เหรียญใส่ iPod ได้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราเปิดออกมานะคะ ก็ยังมีช่องซิปมาให้นะคะ ช่องนี้นะคะสามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูช่องซิปหลักกันนะคะ ช่องซิปหลักนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ค่ะ แล้วก็มีช่องซิปมาให้นะคะ ค่ะ เป็นใบเล็กๆนะคะ แต่ว่าจุใจน่ารักน่ารักนะคะ สามารถที่จะสะพายไปทำงานได้ทุกๆวันค่ะ สีที่รีวิวนี้นะคะก็คือสีดำด้วยนะคะ เป็นสีที่พิเศษมากๆที่เพื่อนๆชอบกันทุกคนนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจ Lovebug นะคะ ทักแชทมาหา Noi Kimchi แม่ค้าสวยใจดีและน่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ